สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีในวันครอบครัว
สวัสดีครับผมโอ้โห ครับผมวันนี้วันที่
14
14 เมษายนนะครับวันครอบครัวก่อนอื่นเลยต้องกราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนรงกฎนะครับเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีคนดู
ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศวันนี้
ทั่วประเทศผ่านเพจวัดพระบาทน้ำพุนะคะ
ครับผม วันนี้กี่ประเทศครับแม่
158 ประเทศ
158 ประเทศครับผม
ทำวีซ่าหรือยังทำพาสปอร์ตหรือยัง
ทำไมฮะ เดี๋ยวต้องกลับไปทำนะฮะ
เพื่อ เขาดูปุ๊บหางานปั๊บเลยมันจะทันกันไหมเนี่ย
โอ้โหติดต่อได้เลยครับผมเดี๋ยวบอก
คุณผู้ชมค่ะที่พี่นุ้งหนิงขึ้นมานี่ไม่ได้ขัดจังหวะการฟังเพลงแต่อยากให้น้องๆไปเปลี่ยนชุดเป็นอลังการ
ครับผม ถูกต้องครับ
เราจะไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ
ไม่บอกวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครับแม่
ให้ มีเซอร์ไพรส์ให้น้องไอซ์บอกถึงการติดต่อเลยว่าถ้าอยากเจอแบบนี้ติดต่อแบบไหน
ครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันกับไอไหทองคำนะครับผมสังกัดค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะครับวันนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับผมอยู่ในสังกัดค่ายไหทองคำเรคคอร์ดอยากจะติดตามผลงานนะครับติดต่อนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0802042500 ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับผมแล้วก็ติดตามได้ทางแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ไอไหทองคำนั่นเองครับหรือว่าอยากจะติดตามหรือติดต่อศิลปินท่านอื่นๆนะครับแม่ไม่ว่าจะเป็นลำไยไหทองคำนะครับผมหรือว่าจะเป็น
ค่ะ ว่า ค่ะ
ยูกิไหทองคำนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ในห้างประจักษ์ชัย
ค่ะ
Facebook ในห้างประจักษ์ชัยเลยมีเบอร์ติดต่อสามารถติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่เมื่อวานไปรถแห่มาครับผมที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะไปรถแห่มา หลายคนบอกว่าคุณหน้าคุณตาน้องไอซ์น้องไอซ์เป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของกองบุญน้อยนี้เพื่อน้อง
ครับ ถูกต้อง
เราเจอกันครั้งแรกที่รังสิตแม่หนิงยังจำได้กับเด็กเด๋อๆนะ
ครับผม <laughs>
<laughs> พัฒนามาจากกองบุญของเรา
วันนั้นยังเป็นนักร้องที่เขาเรียกว่าต้องไปขออนุญาต
ค่ะ
ขอใช้เสียงร้องเพลง
ค่ะ
ครับผมเป็นเด็กน้อยตาดำๆเป็นเด็กน้อยบ้านนอกนะฮะแม่
ความพัฒนาเราก้าวมาเขาบอกว่าใครที่มายืนบนเวทีตรงนี้หรือออกกองบุญน้อยนี้เพื่อน้องนั้นส่วนมากจะได้ดีและไปหลายๆคนเดี๋ยวเราก็เชิญมาอย่างมีพี่เต้วัชสันต์
<laughs> ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
น้องโปเต้เกียรติพงศ์น้องพิมมี่การมณีมิวสิกแล้วก็น้องเอกติมาการเป็นนักร้องในโครงการของแม่หญิงรวยทั้ง
ครับ ที่มาการถูกต้องครับ ใช่ครับผมถึง
โครงการ
จะบอกว่าถ้าไม่มีแม่คนนี้
ค่ะ
ก็จะไม่มีลูกวันนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณแม่หญิงรวยด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสนะครับได้ไปร้องเพลงขับกล่อมให้พ่อแม่พี่น้องฟังตามตลาดนัดนะแม่
ค่ะ ค่ะ ตลาดนัดและที่สำคัญขอบคุณคุณบอยที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันยังจำได้เขาบอกว่าคนเราต้องมีจุดเริ่มต้นนะคะแต่จะไปได้สูงขนาดไหนฝากแฟนคลับทุกท่านด้วย
ครับผม ถูกต้องครับ ครับ ฝากไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมกับไอ้ไหทองคำ
หันไปมองน้องๆชุดมันคงจะอลังการมากเนาะ
ครับแม่
บทเพลงนี้
โอ้โหเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องยากครับ
เป็นเพลงครูนะ
เป็นเพลงครูแต่ว่าวันนี้จะเอามามอบให้กับหลวงพ่อเป็นพิเศษแล้วก็ให้กับคนดูทั่วโลกเลยนะครับ
โอ้สาธุ และที่สำคัญนะคะคนดูที่วัดพระบาทน้ำพุดูเขาเรียกดู ตามเพจนี่แหละพอดูในเพจหลายคนบอกว่าชอบเหลือเกินติดตามโดยเฉพาะแฟนคลับข้างหน้าเสื้อแดงนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มา80
ครับผม อ่า ครับผม
กิโล
ทักมาใน Facebook บอกว่าจะได้เจอวันไหน พอบอกว่ามาลพบุรีนี้มาเลยนะครับพี่ต้อมแล้วก็คุณอาชัยวันนี้มาไลฟ์สดด้วยนะครับขอบคุณมากๆด้วย
ค่ะ พี่ชัยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านของวัดพระบาทน้ำพุด้วยนะครับวันนี้แล้วก็อาจารย์นักดนตรี
ค่ะ อาจารย์นักดนตรีเขาเรียกผู้ปิดทองหลังพระ
นะครับผม ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกตื้นตันมาก
ตื้นตัน
เพราะว่าเป็นสถานที่แรกที่ให้ไอซ์ไหทองคำแบบเต็มวง
ค่ะ
พร้อมกับแดนเซอร์สาวสวย
ค่ะ
ได้มาเฉิดฉายได้มา
ค่ะ
แสดงให้คนดู ทั่วประเทศนะครับได้ดูครั้งแรกด้วยครับผมในกับ
ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ด้วยนะคะฝากคนดู158ประเทศทั่วโลกที่ดูน้องไอซ์ชื่นชอบแบบนี้นะคะอยากไปเจอกันต่างประเทศเดี๋ยวกลับไปไปทำพาสปอร์ตนะ
ครับ ได้เลยเดี๋ยวทำรอเลยนะครับ
อ่ะ เรียบร้อยบทเพลงนี้ที่น้อง มาเรียกว่าซุ่มซ้อมมาแล้วก็พร้อมน้องๆแดนเซอร์มอบกันให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็พี่ๆที่อยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุของเราเป็นบทเพลงที่เรียบร้อยยังคะน้องมายังเรียบร้อยยัง
ครับผม ถูกต้องครับผม
โอ้
นานมาก
ชุดเธอบอกให้ไม่ต้องเอาชุดใหญ่
โอ้ชุดใหญ่มากครับแม่ กว่าจะเดินออกมาได้นี่ก็คือรูดซิปแล้วรูดซิปอีกฮะเพราะว่าคนใส่ตัวใหญ่ขึ้นไม่ใช่อะไรนะ
เขา บอกเรียบร้อยคุณผู้ชมคะชุดนี้เป็นชุดที่น้องไอซ์ไหทองคำบรรจงสร้างมาให้กับคุณผู้ชมที่อยู่158ประเทศทั่วโลกและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพร้อมด้วยคุณผู้ชมที่นี่ปรบมือสำหรับเพลงนี้ยอยศพะลอค่ะ
ครับ เชิญรับฟังครับ